ครับ
ฟอร์ด ไม่ปฏิเสธยอมรับ
ใช่ใช่จริงๆผมเป็นน้องเล็กสุดใน4คนครับ
ครับ
ก็เลยอยากอ้อนพี่ๆแบบอยากได้อะไรก็อ้อนพี่ๆพี่บอสพี่อื่นพี่พีทครับอะไรอย่างเงี้ยเวลาใช้เสียงน่ารักพี่ก็จะตามใจ
ส่วนใหญ่จะอ้อนในเรื่องอะไร
แล้วแต่คนครับ
อย่างกับพีทเนี่ยอ้อนอะไร
ถ้ากับพี่พีทเนี่ยทุกเรื่อง บางทีแบบเหนื่อยๆขอกอดหน่อยพี่พีทกอดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ไหนสมมุติยังไงนะ
พี่พีทกอดหน่อย แล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่แล้วก็เลยเป็นข้อต่อไปว่าขี้งอนเนี่ยนะครับ
ก็เลยงอน
พอไปขอเขาไปอ้อนเขาแล้วเขา
ใช่
เขาแกล้งเขาดันออก
แล้วพีทแล้วเวลางอนปุ๊บแล้วพีทก็ต้องง้อน้องบ้างเงี้ย
ผมไม่งอครับ ก็เลยปล่อยให้เขางอนของเขาไป
จนกว่าเขาจะหายเอง
แล้วเขาก็หายเอง
ผมก็เลยมีอีกหนึ่งตัวเลือกคือเรียกพี่อึนกับพี่บอส
มาอ้อนทางนี้แทนแล้วทางนู้นไม่ให้
เราจะบอกพี่อึนครับพี่บอสครับพี่ไม่สนใจผมอย่างนี้จะเป็นอย่างนี้จะมี step ของเรา
ถ้าวันไหนไปทำอะไรผิดมาหรือแบบมีอะไรที่อยากได้หรือแบบเอ้ยพี่ขอกอดหน่อยพี่บอกไม่ให้ ก็จะเดินมาพี่อึนครับพี่พีทมาให้ผมกอดครับ
กลับดีกว่าครับ
เพราะเป็นขี้คนขี้อ้อน
แบบอยากได้กำลังใจจากพี่ๆเพราะทำงานร่วมกันอะไรอย่างนี้
น้องเล็กน้องเล็ก
แต่เราว่าอย่างนี้น่ารักนะ